พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครม.ชุดใหม่แล้วโดยภูมิธรรมควบรองนายกและพาณิชย์อนุทินรองนายกควบมท.1ส่วนพัชรวาทรองนายกควบรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่วนพีรพันธ์รองนายกควบกระทรวงพลังงานเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีโดยมีใจความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 แล้วนั้นบัดนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรองนายกรัฐมนตรีนายปราณปีพหิทธานุกรค่ะเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีมหาดไทยค่ะพลตำรวจเอกพัชรวัฒน์วงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะนางพวงเพชรชุนละเอียดค่ะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนายสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมส่วนนายเศรษฐาทวีสินจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนายกฤษณะวิจารณะค่ะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเช่นเดียวกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะนายจักรพงษ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะส่วนนายวราวุฒิศิลปอาชาจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นางสาวสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนนายชยาพรหมมาจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมทั้งสองคนก็คือนางมนพรเจริญศรีและนายสุรพงษ์ปิยโชตินายประเสริฐจันทรรวงทองจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายณพินทรศรีสันพังค่ะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยทั้ง3คนจะมีนายเกรียงกันตินันนายทรงศักดิ์ทองศรี และนายชฎาไทยเศรษฐ์พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะโดยมีนายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายชลน่านศรีแก้วเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขค่ะนายสันติพร้อมพัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขและนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมทางนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่1กันยายนพุทธศักราช 2566 ค่ะเป็นปีที่8ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งภายหลังจะมีประกาศราชกิจจานุเบกษาเรื่องการแต่งตั้งครม.นั้นเป็นที่น่าสังเกตว่าไม่มีชื่อของนายไผ่ลิกแต่อย่างใดแม้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวอยู่ในโผครม.เศรษฐา1มาตลอดและเมื่อวานนี้นายไผ่ก็ร่วมลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อรับฟังปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายร่วมกับนายเศรษฐาด้วยโดยมีข้อมูลว่านายไผ่ลิกนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติและนอกจากนี้นายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็ชี้แจงแล้วว่าจะไม่ขอรับตำแหน่งในครม.โดยยืนยันว่าคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการไม่ได้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามแต่เพื่อให้ประเทศชาติและรัฐบาลเดินหน้าในการแก้ปัญหาให้ประชาชนได้เนื่องจากว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วนจึงไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรีในครั้งนี้ค่ะไปดูมุมมองของเอกชนกันบ้างค่ะล่าสุดเห็นชื่อครม.แล้วนะคะรอดูหลังแถลงนโยบายว่าจะทำได้จริงหรือไม่ก็หวังว่าการทำงานนะคะจะราบรื่นท่ามกลางความท้าทายหลังจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐาแล้วนะคะนายชัยชาญเจริญสุขค่ะประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรท.เองก็เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าเห็นรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทั้งหมดแล้วไม่ได้แตกต่างจากที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ซึ่งก็ต้องเดินหน้าต่อไปภายใต้ความกดดันจากภาวะเศรษฐกิจโลกความท้าทายในทุกมิติก็ต้องรอให้ครม.ใหม่ได้เริ่มทำงานก่อนค่ะหลังจากมีการแถลงนโยบายต่อสภาจากนั้นค่อยมาดูกันว่าทำได้ตามที่แถลงไว้หรือไม่ก็คงต้องให้เวลาในการทำงานกันก่อนแต่ภาคเอกชนเองค่อนข้างคาดหวังนะคะว่าการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับเอกชนจะเป็นไปได้ด้วยดีต่อจากนี้ค่ะวินรับจ้างเชื่อมั่นนายกเศรษฐาทำได้ลดราคาน้ำมันค่ะขอช่วยเรื่องของค่าครองชีพด้วยหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะได้หารือแล้วก็ประกาศว่าในการประชุมครม.นัดแรกจะมีการลดราคาน้ำมันดีเซลค่าไฟและก็ก๊าซหุงต้มในทันทีจากการสำรวจความเชื่อมั่นของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างย่านวิภาวดีรังสิตค่ะพบว่ามีความมั่นใจในการทำงานของรัฐบาลมากพอสมควรและเห็นว่าจะสามารถช่วยในเรื่องของราคาน้ำมันได้ซึ่งส่วนหนึ่งอยากให้มีการสะท้อนราคาน้ำมันในการปรับลดลงต่ำกว่าที่เป็นอยู่เนื่องจากว่าน้ำมันเป็นต้นทุนสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเป็นอย่างมากในขณะที่ลูกค้าเวลานี้ก็น้อยลงตามภาวะเศรษฐกิจแต่ก็ยังคงมีบางส่วนสะท้อนค่ะว่าการช่วยเหลืออาจทำให้เห็นเพียงแค่ช่วงแรกๆที่เข้ามาเป็นรัฐบาลซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไปในระยะยาวว่าจะสามารถบริหารจัดการให้ต้นทุนในส่วนของราคาน้ำมันลดลงได้อย่างมีเสถียรภาพหรือไม่ แต่ก็ยอมรับว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลก็มีความหวังมากขึ้นว่าจะช่วยในเรื่องนี้ไปปิดท้ายกันที่พิธาค่ะช่วยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมระยองขึ้นรถแห่รอบเมืองเหมือนเดิมค่ะขอเสียงสนับสนุนโยพงศธรอ้อนอย่าปล่อยให้เขต3เป็นของพรรคอื่นบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขต3จังหวัดระยองโค้งสุดท้ายก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งนะคะอาทิตย์ที่10กันยายนค่ะซึ่งวันนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลนำทีมสสมาช่วยนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสเขต3ระยองเบอร์1ซึ่งเป็นจุดแรกนะคะที่แยกท่าเรือแกลงค่ะก็ขึ้นรถแห่หาเสียงเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขับไปตามมาบเหล่าชะโอนถึงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเจพิรมก็เข้าถนน3145นะคะหน้าเดอะบีชเฮาส์ระยองค่ะแล้วก็ไปพบปะกับกลุ่มจักสานบ้านมาบเหล่าชะโอนนะคะแล้วก็ผ่านหน้าสวนพฤกษศาสตร์ระยองไปที่วัดพงสวัยโดยใช้เส้นหลังเทศบาลสุนทรภู่ค่ะทางนี้นะคะมีการไปแวะรับประทานอาหารกันด้วยนะคะที่หมู่บ้านคาเซ ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ค่ะประมาณ 15 นาฬิกาก็จะเดินพบปะประชาชนที่แหลมแม่พิมพ์นะคะแล้วจะขึ้นรถปราศัยแห่ที่ลานสิงโตนาเนียด้วยโดยระหว่างการขึ้นรถแห่หาเสียงค่ะนายพิธาเองก็ขอเสียงสนับสนุนจากชาวระยองเขต3นะคะประกาศให้เขต3เนี่ยเป็นของก้าวไกลเหมือนเดิมเพื่อจะได้แก้ปัญหาแบบไร้รอยต่อยกจังหวัดทำงานให้มีผลงานเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพอย่าปล่อยให้เขต3เนี่ยเป็นของพรรคอื่นก็เลยเชิญชวนประชาชนคนระยองค่ะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นกระดุมเม็ดแรกค่ะเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งต่อไปส่งนายพิธาเป็นนายกนะคะสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศส่วนนายพงศธรเองนะคะก็ประกาศขอเสียงค่ะอยากให้กาก้าวไกลแบบถล่มทลายเพื่อให้โอกาสตนเองเข้าสภาทำงานเพื่อชาวระยองแล้วก็ทำเพื่อชาวอำเภอเขาชะเมาอำเภอแกลงอย่างเต็มความสามารถนะคะทางนี้ตลอดการลงพื้นที่ค่ะก็มีการพบปะพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชนที่หลากหลายนะคะก็ยืนยันว่าตนเนี่ยให้เกียรติทุกคนและก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของชาวแกลงเขาชะเมาทุกคนโดยไม่มีการแบ่งแยกค่ะยืนยันตนเลือกที่จะเกิดไม่ได้แต่ชะตาชีวิตจะพาให้ตนนั้นผูกพันกับชาวแกลงแล้วก็เขาชะเมามากกว่า 20 ปีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News